เนี่ยอีกคนนึงครบปะเนี่ยเล่นปกติพี่
นี่ดูโปรไฟล์กูเป็นตัวอย่าง
มึงจะบูทหาโคตรพ่อเบื่อจัด
บูททำเหี้ยอะไร ผมชอบกดคีย์บอร์ด
มึงสีม่วงกูสีม่วงไอ้สัตว์
เป็นที่ชอบเกมกดกดคีย์บอร์ดของมึง
โอ้ยคีย์บอร์ดกูแม่งไม่เข้าอ่ะ
ไป Get out
เอา
สัตว์ปีไม่ได้ท้องไอ้สัตว์
อะไรมึงบู๊เหรอมึงบู๊เหรอได้
โอ้ยอะไรได้มาดิมึงมามาเข้าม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 า
อุ้ยโทษ
I love her I love มึงไม่เอาหัวมาหม่งกู เฮ้ยหลบหลบหลบเอ้า ไอ้เหี้ยกี้สัตว์ มึงมันเด็กเหี้ยเหี้ยมึงมึงมานี่เลย มึงมานี่เลย
นี่นี่นี่เพจ เอ้าไอ้เหี้ย โอ้ยแม่มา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 
แล้วใครมาขยำปั๊มวะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เอ้าแตกเลย
เลย ตายคู่เลย ไอ้เหี้ยเข้าไอ้เหี้ยเข้าพอดี ไอ้เหี้ยกายตายไงไอ้ควายโง่
เอาไอ้สุนกูขมับแม่ง
ตัวอะไรตายหมดแล้วก็ได้
อ้าว อาจจะอยู่ข้างหน้ากัน
เลยเว้ย
ไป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 
ปีตาปั๊มเลย
หมุนบล็อกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูแบ่งเดี๋ยวกูแบ่ง
แต่แบ่งเลยแต่แบ่งแต่ไม่เป็นเรื่องเรื่องกูติด
ไม่แบ่งกูบิด ไอ้ไหน
มึง
โยโล
มึงว่าไงนะไอ้เขียว
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวตา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไอ้ดำดิขอดูไอ้ดำดิมึงหันหลัง
กูเลือดกูน้อยเฮ้ยเลือดกูน้อยกูบ้ากูน้อย
เฮ้ยหันหลังดิ
ได้ยินแล้วเพื่อนได้ยินได้ยิน เพื่อนเพื่อนกูไปไหนคน
ไปวะ
เขียวมึงนะ
ผมจะขาวปั๊ม
ยกไปงูเลยยกไปงูเลยยกไปงูเลย
โอเคโอเค
สี่ตัวเลยเหรอ
ตัวห้องนี้มีสองตัวห้องนี้มีสองตัว
ห้องไหน
เนี่ยห้องห้องห้องข้างหน้าเนี่ยห้องหน้า
ห้องห้องข้างหน้ามีสองตัว
ไอ้เหี้ยใครชอบระเบิดวะ มา
น่าจะโดนเลเซอร์
เฮ้ยไอ้ดำหิวดิ
อ้าว
เย็นเลยก็เต็ม
อ้าว เออเหี้ย
แล้วมึงไม่เก็บเลือดให้กูหน่อยเลย
ราคาแบบปั้มราคา
ลูกข้าวเลยเหี้ย
แมง
เป็นคนแม่ยังล่ะ เออเอาก่อนเอามาก่อนเอามาก่อน ไอ้ปอน
เสียงในใจกูแบบ ชิวจัดไอ้เลิฟ
ไอ้เลย
เจอผีข้างหน้ากูฮา
ใจตัวเอง
นั่นไงเฮียไอ้เฮียเอ้ยของพังหมดเลยเอาโยโยหน่อย
ไปไปพี่ไปไปไปตรงเลยเอ้ยมันหายไปไหนคนนึงวะ เอ้า ไอ้กูหายเลย เฮ้ยเอาดี
ไปเลยไป
เอา
เดี๋ยวเมื่อกี้ใส่อะไรอ่ะคุณชินใส่อะไรอ่ะเมื่อกี้
ไอ้ควายเดี๋ยวนี้ไอ้โง่
รู้สึกว่ามันมันเริ่มเยอะแล้ว
กลายไปเพื่อน เฮ้ยรอดว่ะไอ้เหี้ย เกือบไม่รอด โอ้ ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือหกไอ้
กล้ามกูนะกล้ามกูนะ
เอ้ยเรายามหมดยังไวเลย
ไม่เล่นแล้ว
มาพี่พี่ก้มก้มพี่ก้ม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 พี่ก้มก้ม
ก้ามพี่
อ่ะก้ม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 อ่ะก้มก้มก้ม
ก้มนะก้มนะก้มนะ
ก้มอ่ะอ่ะอ่ะ
เหี้ย
มึงเชื่อ
นี่เสียงใครเปิดเพลงเหี้ยวะ
มึงเชื่อกันเนี่ย
ไอ้
แต่ตัวอะไร
ไม่บอก
ทำไปทำเฮียอะไรทำเพื่ออะไร
หัวมองเลย
บ้องเลย
เอออย่างโล่ง
โอ้ยเหี้ยเพชรอยู่ข้างบน
โอ้ตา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 
ไม่โดนไม่โดน
ไปรอให้รถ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 ของครบของครบของครบเลย
อะไรวะกูเห็นอะไร